สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปุณนะคะ แล้ว แต่ว่ามันเอาออกไปได้
เป็นโรคไตเด้
พอแล้ว
ครับชิมครับ หน้าตาอร่อยมากนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับบ่าวอ๋องคนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับก็เนื่องจากผม เกิดข้อสงสัยจาก คลิปก่อนนะครับที่เป็นการทำไข่ตุ๋นจากกระบอกไม้ไผ่นะครับ ว่ากระบอกไม้ไผ่มันจะทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองทอดไข่ใส่กระบอกไม้ไผ่กันนะครับผม ครับอันดับแรกนะครับเราก็จะไปตามหาไข่ไก่กันนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กับนะครับ นักแสดงคนเดิมนะครับนั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปุณนะคะ
น้องปุณเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
2ชั้นล่างค่ะ
ไปหาไข่กัน
ขอไปด้วย
เดิน
ยุงก็ยุงกัดมือหมดไม่เตือน โอ้ย มาดูพี่ทำไมพี่จะไปเก็บไข่ไก่แล้ว อย่าเล่นกับน้องนะทีนี้ตีเลยแล้วกับน้องบนแดง อะไรลูกก็ถึง มาส่งยาอีกแล้วเนี่ย
นี่นะครับ เราไก่ของเรา จะมีไข่ไก่ไหม
มันเล่นไม่ได้โอ้ my god
ไข่ไม่มีนะครับ <laughs> นี่ไปเอาไข่อยู่บ้าน
ไปกัน เอาน้ำปลาล่ะ
เอาไว้นั่นแหละ
ไม่ โอ้มัน เก่งกระโดด ไปได้เลย
ได้ไข่หรือยังครับ
ได้แล้วค่ะ
ครับหลังจากได้ไข่มาแล้วนะครับเราก็จะมา ก่อไฟนะครับผม
เนี่ย
ครับหลังจากที่เรา ก่อไฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการนำไม้ไผ่นะครับมา ตอกแล้วก็ทำเป็นกระทะนะครับผม
พี่อองน้ำมันเดือดแล้ว ฮะ
เดือดพี่ใส่
เนี่ยมาดู
ใส่ยังหนิ่งอยู่เลย
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยมันทอดเสร็จนี่
ครับตอนนี้น้ำมันของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่ครับน้ำมันของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ
มันเดือดยัง แล้วต่อไข่ได้เหรอ
ตอกไข่เลย ครับตอนนี้เราก็จะนำไข่ตอกลงไปนะครับผม เฮ้ย นี่นะครับคุณผู้ชม <laughs> มันคือบดเดือดสัน ครับตอนนี้ไข่ของเราก็ กำลังจะสุกแล้วนะครับผม
พี่อองเมื่อกี้ฝาจะโลเลย
นี่นะครับ
โลจะโล
ไข่ของเราใกล้จะสุกแล้วนะครับผม
ทีนี้เทไปด้วย
ครับระหว่างรอไข่สุกนะครับผมก็ จะไปหาจานธรรมชาตินะครับนั่นก็คือใบตองของเรานะครับ
ขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ ไป
ได้
นี่ไงต้นกล้วยของเรา
ไปกัน
ไปตัดแล้วเข้าไปเอา ระวังยางกล้วย
ไรยังก็ติด
ไป
ไปกันค่ะ ค่ะทุกคน
อะไรนะ
ไฟเราเริ่มจะดับแล้วนะคะทุกคน มาอะไรก็มาส่งเรานะคะ ใช่ไหมพี่อ๋อง
ใช่แล้ว
มาส่ง
เอาไฟดับ ไฟดับ เฮ้ยสุกอยู่มั้ง
สุกอยู่สุกแล้ว แต่ว่ามันเอาออกไม่ได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเตรียมจานกันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเอาไข่มาใส่จานนะครับ มันร้อน นี่ มันแตก ครับหลังจากที่นำใส่จานแล้ว ก็จะได้แบบนี้นะครับน่ากินไหมครับ
ไม่น่ากิน
ไม่
<laughs> น่ากินอยู่ มาเล่นนะคะ
ใส่น้ำปลาครับใส่น้ำปลาก่อนครับ เป็นโรคไตเด้
พอแล้ว
เอาละครับชิมครับ
แป๊บนะ
โอ้ อร่อยไหมครับ
ได้ค่ะ แล้ว
ร้อน อร่อยไหมครับ ลองกินแบบแซ่บๆดูครับ <laughs> หน้าตาอร่อยมากนะครับ ปิดคลิปหน่อย
อันนี้กดติดตามด้วยนะกดกระดิ่ง ได้ บ๊ายบาย
<laughs> ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์
ฝาก
กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของช่องด้วยนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย <laughs>